ของ เอ็ม วัน ครับ เก้าครึ่ง ข้างหลัง สิบครึ่งครับ เบรกอาริโต้ครับกับเป็นเลสครับ
สวยมาก
และโช้คตั้งก็ของพี่อาทิตย์แม็กซิ่งครับ
ด้านหลังก็เป็นเบรก
เบรกสกายไลน์ครับ
สกายไลน์เนาะ
ครับ
แบตมาไว้ด้านหลังเนาะ อันนี้ก็จะมีด้านแก๊ป
ครับ
แก๊ปหลังคา
ครับ
อันนี้เป็นอากานะเนาะ
อ่า ตัวแรกเลยครับ
อืม อันนี้น็อตไว้ฉีดโชว์หรือว่าเป็นฉีดเข้าเครื่อง
ไอ้นี่ฉีดหลอกครับ หลอกตั้งไว้หลอกครับ
ฉีดหลอกเนาะ อ๋อ ตั้งหลอกเฉยๆ
ใช่ครับ
อืม เป็นตัวมันเลยพี่
ตัวยูโรสามครับ เป็น all new แล้วครับตัวนี้
สวัสดีครับ ผมนิวทรัคไทยแลนด์นะครับผม ตอนนี้นะครับก็อยู่กับรถนะครับ เป็น Mitsubishi Strada นะครับผม คันนี้ต้องบอกเลยว่าภายนอกก็ตกแต่งได้สวยงามมากๆนะครับผมนี่ แล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการวางเครื่องความเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าคันนี้เขาแต่งสไตล์ไหนและเป็นสเต็ปไหนอะไรไงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของรถกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ แนะนำตัวเองหน่อยพี่
ครับผมชื่อโตนะครับ อิทธิกรคำโฉม Facebook นะครับ
ครับ
หรือเรียกเรียกว่าจ่าโตก็ได้ครับอยู่โรงกระสุนครับ
อ๋อจ่าตู ครับผม พี่ตูอันนี้เป็น Strada ปีไหนครับพี่
ปีประมาณศูนย์หกครับ ปีสุดท้ายที่จะขึ้นมาเป็นไททันตัวแรก
อืม อ๋อ
ครับ
อันนี้ก็เป็นแคปเนาะ
ครับ
ก่อนนี้เป็นเครื่อง
สี่ ดี ห้าหก ครับ
ซี ดี ห้าหก เนาะ
ครับ
อืม
วางเทอร์โบใหญ่
อ๋อ ตอนแรกเป็นวางสกูใหญ่อยู่
โบใหญ่ครับ
อืม
แล้วมันมันพังบ่อย
อ๋อ มันไม่จบใช่ไหมพี่
ไม่จบครับ ก็เลยต้องวางคอมมาเร็ว
อ๋อ ต้องวางความเร็วดีกว่า
ครับ
จบกว่าเยอะเลยเนาะ
ครับ
ทีเดียว
ทีเดียวครับ ยอมเจ็บ
<laughs>
<laughs>
เพราะว่ามันก็หลายตังค์อยู่นะพี่เนาะ
ก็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 แสนกว่าบาทครับ
อืม แต่มันก็ทีเดียวเลยเนาะใช้ยาวๆเลยเนาะ
ครับ ครับ
ครับพี่ อันนี้ก็มีด้านคาร์บอน อันนี้เป็นงานของอากานะนะพี่
ครับงานคณะทั่วไปครับ
อืม ทั่วไปเนาะ อันนี้ก็น่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทนะพี่ตัวนี้
แรกๆครับ แรกๆมันผมไปได้จากเพื่อนในกลุ่มมาครับประมาณประมาณ
อ๋อ อันนี้
แปดพันห้าร้อย ครับ
อ๋อ อืม ถูกเลยนะ
ก็ก็พวกกันทำอยู่ครับ
อ๋อ พวกพวกกันอืม
ครับ
ด้านแก้มนี้เป็นหุ้ม
แก้มนี้เป็นหุ้มครับ
อืม เป็นหุ้ม เพราะหลายๆคันที่ไปดูอะเขาก็หุ้มส่วนใหญ่นะพี่ เพราะว่ามันจะได้แข็งแรงกว่าเนาะ
หุ้มครับมันแข็งแรงกว่า ครับ
อืม เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ Strada ที่เขาแต่งกันนะพี่นะ
ใช่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวก ที เอฟอาร์
อ่าส่วนใหญ่
อะไรดากอนอะไรพวกนี้ครับ
เพราะว่าเพื่อนๆอยากจะเห็นพวกตัวนี้แหละ อยากจะดูกันก็เลย
ครับ
หามาให้ดูนะ อืม
ครับ
ด้านข้างก็จะเป็นประตู
ประตูหุ้ม
ก็คาร์บอนหุ้มเนาะ
ครับ ครับ
อืม เน้นใช้งานเนาะคันนี้
ใช้งานครับ
ครับ ก็จะมีกระจกคาร์บสแควร์ตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ก็จะนานอยู่เนาะ ใช้มานานแล้ว
ตัวนี้จะเป็นตัวแรกด้วยมั้งครับ รุ่นฮิตแรกๆเลยครับตัวนี้ใช่รุ่นแรก
<laughs> รุ่นแรกนะพี่ มันมีเสน่ห์นะรถพวกนี้นะมัน
ครับ มันเป็นยุค เก้าสิบ นะ
เนาะ ก็จะมีแป้นตรงนี้เป็นมีน็อตไทเทเนียมนี่
แป้นครับ
อืม สวยมาก โอเค ด้านล้อพี่ตัวนี้เป็น
ล้อก็เป็นของ เอ็ม วัน ครับ
อ๋อ เอ็ม วัน เนาะตัวนี้
ครับเก้าครึ่ง
อืม ทั้งสี่วงเลยนะพี่
เก้าครึ่ง ข้างหลังสิบครึ่งครับ
เก้าครึ่งสิบครึ่งเนาะ
ครับ
แต่เป็น เอ็ม วัน สี่วงเลยเนาะ
ครับ
อันนี้ออฟเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ออฟประมาณยี่สิบยี่สิบสี่ครับประมาณ
ยี่สิบยี่สิบสี่ อันนี้ยางก็จะเป็นขนาดสองหกห้านะพี่
สองหกห้าครับ สองหกห้าสามห้าสิบแปดครับ
สวยเลยอะ มันก็จะล้นนิดๆไม่เยอะมากนะพี่มันไม่ได้แบบเยอะมากแต่ทรงนี้ก็
อ่า ก็ก็ทรง
ก็
ตามตาม
ใช่ไหมครับพี่
นิยมครับ
<laughs> ตามกระแสตามกระแส
ใช่ใช่
อันนี้ก็จะมีเบรกอันนี้น่าจะแบบ
เบรกอาริโต้ครับกัดเป็นเลสครับ
สวยมาก Aristo กัดเป็นอินเลสเนาะอันนี้เบรกได้มาชุดเท่าไหร่พี่
ไปเบรกได้มาผมได้มาอยู่ประมาณห้าพันห้าครับพวกกันครับโรงกลึงเขาทำพวกผมรับทำอยู่ครับ
ก็อ๋อ อ๋อรับทำด้วยอืม
ครับ เพื่อนเพื่อนกัน
สวยเลยอะ
ครับ
ใช้งานไม่ต้องห่วงตัวนี้นะ
ใช่ครับ <laughs> ยาวๆดีกว่าครับ
<laughs> ดีกว่าเบรกเดิมแน่นอน อืมอันนี้ชุดล้อก็ได้มาประมาณเท่าไหร่พี่ราคา
ชุดล้อเหรอชุดล้อผมได้มาล้อก็เปล่าๆก็ประมาณหมื่นกว่าแล้วครับแล้วก็ยางอีกหมื่นต้นๆครับ
หมื่นกว่า อ๋อตกแล้วก็ประมาณสองหมื่นกว่าๆ
สองสองหมื่นกว่าครับ
แต่สวยล้อชุดนี้มันสวยเพราะว่าได้ความเงา
ครับ
มันดูเด่นนะพี่ตอนนี้
มา ใช่ หลายชุดแล้วครับ
<laughs> กำลังไล่ไล่หาอยู่ใช่ไหมพี่ว่าตัวไหนมันเข้ากับรถเราเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่
นี่โช้คตัวหน้ามีเปลี่ยน
โช้คเป็นเช็ดน้ำมันใหม่ครับ
อ๋อปรับเซ็ตน้ำมันใหม่อย่างเดียวเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่ามันมันแกนกระบอกมันเล็กแล้วมันหาโช้คแต่งมันใหญ่มันใส่ยากครับ
ใส่ยาก อืมก็เลยอัดน้ำมันดีกว่า
ใช่ครับเช็ดน้ำมัน
นี่ก็จะ
เดี๋ยวมีโปรแกรมอยู่จะไปเปลี่ยนใหม่อยู่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
ลองปรึกษาร้านพี่อาทิตย์แม็กซิ่งอยู่
อืม ทีมแม็กซิ่ง
ใช่ครับ
อืมอะไรเขาทำโช้คมาใหม่นี่พี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวของเขาเลยโอเคไล่มาดูด้านท้ายหน่อยพี่
ใช่
ด้านช่วงล่างด้านหลังนะพี่
ช่วงล่างด้านหลังก็โช้คตั้งก็ช่วงล่างโช้คก็เป็นของพี่อาทิตย์แม็กซิ่งครับ
อ๋อพี่อาทิตย์เลยเป็นตัวใหม่ของเขาเลยป่ะพี่
อ่า น่าจะที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันนะผมก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ <laughs> เพราะ
ตัวใหม่น่าไม่ใช่ตัวใหม่ครับน่าจะเป็นตัวก่อนครับ
อ๋อลงตัวก่อนหน้าเนาะ
แกนยี่สิบ
อืมแต่ตอนนี้เขาก็กำลังมาแรงนะพี่ตอนนี้เขาเห็นเขา
ครับ ใช่ใช่
อันนี้ด้านหลังก็เป็นเบรก
เบรกสกายไลน์ครับ
สกายไลน์เนาะ
ครับ
สกายไลน์สวยเลยสกายไลน์ตัวนี้ได้มาชุดเท่าไหร่พี่
ผมยกมาทั้งเพลาครับ
ทั้งเพลาเลยเนาะ
ทั้งเพลามันเป็นเต็ดด้วยครับมัน
อ๋อ
ก็สามสามจุดเจ็ดมันเต็ดแปดสิบ
อ๋อคือยกมาทั้งเพลาเลย
ยกมาเจ็ดพันครับประมาณ
อืมก็ราคาก็ไม่แรงมากนะมีแค่เจ็ดพันทั้งเพลา
ในในกลุ่มครับมันไม่แรงครับ
คือแบบเหมือนเราในกลุ่มมันมีพวกที่แบบว่าเขาเปลี่ยนขยับขยายอะไรเงี้ยพี่เขาก็ลงขายใช่
ใช่ครับแบ่งแบ่งกันใช้ครับอ่า
หมุนเวียนกันนะนะพี่อืม
ใช่ครับช่วงล่างผมก็มีโช้คแล้วก็ A-arm
อ๋อมี A-arm ด้วยคันนี้
A-arm เดียวครับ
คันนี้ได้ไปลอง test ในสนามไหมพี่หรือว่าไม่เคย
ยังเลยครับ
แต่ว่าน่าจะน่าจะน่าจะได้อยู่ในทรงนี้พี่
<laughs>
นะอืม ประมาณนี้ครับ ก็จะมีด้านด้านสีภายนอกอันนี้ทำใหม่ไหมพี่หรือว่าแค่แค่แค่เก็บีสีอะไรอย่างนี้
ส ที่มันสาดสาดแค่ช่วงกระบะมาครับ มันยังสีเดิมอยู่ครับ
อ๋อเป็นช่วงกระบะ อืมแต่สีนี้ดูไม่เก่านะพี่สีนี้มันดูแบบ
ใช่ครับ ก็อาจ
ดูแบบไม่เก่า
มันก็ไม่เก่าครับ แต่ก็มีแปลนอยู่เหมือนกันว่าจะทำสีใหม่
อืม <chuckles> คิดว่าจะเอาสีอะไรพี่
แต่ลองดูสีแดงไว้ก่อนไม่รู้ว่าเพื่อนมันจะทำให้สีอะไรครับ <chuckles>
สีแดงเลย <laughs> อ๋อนี่จะมีด้านท้ายก็จะเป็นพวกสีตอนนี้เป็นสีม่วงเนาะ
ใช่ครับ ครับ
อืมแต่คันนี้ยังไม่ยังไม่ค่อยผุเลยนะพี่นะไม่ค่อยไม่ค่อยจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ไม่ไม่ รถไม่ค่อยได้ใช้งานครับ
อืมถือว่าสภาพยังดีมากเลยนะพี่
ครับ
ก็จะมีเก็บแบตมาไว้ด้านหลังเนาะอันนี้
ครับ
เพราะว่าห้องเครื่องก็น่าจะมีแบบเก็บโล่งๆอะเนาะอันนี้เก็บเองไหมพี่หรือว่าให้ร้านเก็บพี่
มันเต็มครับ อันนี้เก็บกันเองครับ
เก็บกันเองพวกพวกกันนะเนาะ
ครับ ครับ
อืมก็จะมีด้านแก๊ปแก๊ปหลังคา
ครับ
อันนี้เป็นอากานะเนาะ
อ่า ตัวแรกเลยครับ
อืมอ่ะ
หลายปี
อันนี้มันตรงรุ่นหรือว่าไม่ตรงรุ่นนะพี่ตอนนี้
ไม่ได้ตรงครับ
เรามาแปลงเอาใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อนี่ก็สวยอยู่นะพี่ตอนนี้อืมก็จะมีพวกค้ำ
ครับ
C ด้านตรงค้ำกระบะแล้วก็ตรงค้ำอันนี้เป็นค้ำ
ครับ ทำเอก
X บวก
ครับ
บวก C สองใช่ไหมพี่อันนี้
ครับ
อืมสวยเลยอันนี้รู้สึกว่าคันนี้ก็ค้ำก็เยอะอยู่นะพี่มีด้านด้านในด้วย
ใช่ครับ
อันนั้นด้านในไปยึดพวกตัวถังด้วยนะพี่
ใช่ครับ
อืมอันนี้น็อตไว้ฉีดโชว์หรือว่าเป็นฉีดเข้าเครื่อง
ไอ้นี่ฉีดหลอกครับ หลอกตั้งไว้หลอกครับ
ฉีดหลอกเนาะ อ๋อตั้งหลอกเฉยๆ
ใช่ครับ
อืมตั้งโชว์ไว้เฉย
ใช่ครับ
ด้านท้ายอะพี่
ด้านท้ายก็มีค้ำซีครับหลบป้ายครับ
อ๋อมีค้ำซีหลบทะเบียนเนาะอืมตามสไตล์นะพี่
ครับ <chuckles>
<laughs> อันนี้ก็มีไฟ
มีไฟครับ
ไฟตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะพี่
แอล อี ดี ครับ
หน้าดำอันนี้ได้มาคู่เท่าไหร่พี่ตัวนี้
ประมาณ สองพันสี่ร้อย ครับ ประมาณนั้น
อืมก็ราคาก็ที่เขาขายๆกันนะ
ใช่ครับ
สวยเลยอันนี้ก็เป็นหุ้ม
หุ้มครับ
หุ้มอันนี้หุ้ม
อันนี้เป็น หก ดี ครับ
หก ดี เนาะ
หก ดี แล้วเคลือบด้วยเลกเกอร์
ก็สวยอยู่พี่
ครับ
อืมรถแต่งมันเป็นรถของเรานะเราทำของเราแล้วเราสบายใจก็โอเค <laughs> อืมนี่สวยสวยประมาณนี้ภายนอกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารเลยพี่
ใช่ ครับ อืม ได้ครับ
ห้องโดยสารก็ก็เน้นใช้งานนะพี่ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่าก็แอบมีอยู่บางอย่างก็จะมีดิฟฟี่
โดยสาร ใช่ใช้งานครับ ครับ
อันนี้เป็นดิฟฟี่หน้าดำนะพี่หกตัว
หน้าดำครับ หก ตัว วัดบูทสองตัวครับ
วัดบูทสองตัวเนาะอันนี้อืมก็จะมีพวงมาลัยเป็นนาดี้
ใช่ครับ นาดี้ครับ
บวกเป็นพอพับเนาะอันนี้
ครับ
สวยสวย
แล้วก็มี timer
อ๋อมี timer เทอร์โบเนาะเพื่อป้องกันแบบตอนเรามาไกลๆอย่างเงี้ยมันจะตั้งเวลาดับให้เรานะพี่เนาะก็จะมีพวกหุ้มตัวนั้นเป็น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
Kevlar นะพี่
ครับ
หุ้มคอพวงมาลัยสวยภายในก็จะมีน็อตถังน็อตตัวนี้อันนี้ไว้ตั้งตั้งโชว์นะพี่ตัวนี้
พุ่ม ครับ เอาสายโชว์ดีกว่า <chuckles>
เพราะว่ามันเปลืองนะพี่ถ้าเราไป
ใช่ครับ
เน้นฉีดเลยอ่ะ อ่าแล้วก็มีเบาะอันนี้เป็นเคอร์กี้เนาะ
คือกี้ครับ
อืม
กี้ตัวแรก
แข็งแรงแน่นอนตัวนี้ อันนี้ได้มาเท่าไหร่พี่เบาะตอนนั้นประมาณอืมเดี๋ยวนี้มัน
ประมาณหมื่นครับ เพราะว่ารุ่นแรก ๆ เลย
เดี๋ยวนี้มันราคามันลงมาแล้วนะพี่นะ
<laughs> ใช่ครับ
อืม อันนี้เรือนไมล์มันเป็นตัวมันเลยพี่
ตัวยูโรสามครับ เป็น All New แล้วครับตัวนี้
อ่าโอเคประมาณนี้โอเคเราไปดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่าพี่
ครับ
ก็มีกิ๊บล็อกด้วยเพื่อความปลอดภัย
ครับ <laughs> เดี๋ยวมันบิน
<laughs> เน้นดิ โกบิน ภายในก็อันนี้เป็น D-Max ตัว
ยูสามครับ
ยูอ๋อยูโรสาม
ครับ เป็น All New แล้วครับ
อ๋อเป็น All New
สายไฟยังไม่ได้เก็บ
อันนี้วางนานยังมีตัวนี้
วางได้ปีนึงพอดีครับ
อืมปีหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ เพราะว่ารถยังไม่ได้ run-in ถึงที่เขารับประกันเครื่องเลย
อ๋อ
<laughs>
เขารับประกันเท่าไหร่พี่ตัวนี้
เขารับประกันอยู่ประมาณ
แสน
ห้าหมื่นโลครับ
อืมถ้าเราไม่ไปไหนอยู่แล้วเนาะอืมนี่ก็ยังไม่ได้มีเก็บอะไรมากเลยก็ยังคงสภาพที่เขาวางอยู่เนาะ
ใช่ครับ ก็ ก็ ก็มีระบบน้ำมัน
เก็บนิดหน่อยอืม
remap คาร์ด
อ๋อวันนี้มี remap ด้วยอืมอันนี้คลัตช์ใช้ตัวไหน
ใช่ครับ
วี วี อาร์ ซี ป่ะ
ใช้ของรุ่นพี่เขาจัดมาให้อะครับ
อ๋อเขาจัดมาให้เลย
ปีสองชั้นน่ะ ก็ขับลำบากอยู่เหมือนกัน
แข็งเนาะ
แข็งครับ
<laughs>
ก็ไม่แค่แข็งมากครับ
แต่มันก็ไม่ต้องกลัวลื่นแน่นอนตัวนี้
ใช่ครับ
ก็จะมีตัวหม้อน้ำพัดลมไฟฟ้าเนาะ
หม้อน้ำครับ
อันนี้เดินเพิ่มต่างหากไหมพี่หรือว่าตอนตอนแรกมีอยู่แล้ว
ตอนแรกมีอยู่แล้วครับ เครื่องเดิมครับ
อ๋อเครื่องมีอยู่แล้วแล้วก็จับใส่ตัวนี้อืมก็คือตัวนี้วางมาประมาณแสนกว่าบาทนะตัวนี้
ใช่ครับ ครับ แสนกว่าบาทครับ
อืมก็คือเดินอินเตอร์ให้ด้วยครบจบเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับอินเตอร์ให้ด้วย
ได้ระบบน้ำมันด้วยป่ะพี่เขาไล่ให้หมดเลยป่ะหรือว่าแค่
ระบบน้ำมันผมเอามาทำกันเองครับ
ทำเองเนาะ
ครับ
อืมเป็นระบบน้ำมันอันนี้เป็น G-Force ป่ะครับ
ครับ G-Force ครับ
อันนี้ก็ยังกล่องเป็นของ Strada ตัวเก่าอยู่ป่ะ
ใช่ครับฟิว
พวกกล่องไฟกล่องต่างๆ
ตัวเก่าครับ
อืม
ยังใช้ตัวเดิมอยู่ครับ
อ๋ออันนี้เทอร์โบเป็นสามพันป่ะพี่ตัวเดิม
เทอร์โบยังเป็นเทอร์โบเดิมอยู่ครับ
อืมเทอร์โบติดมาเลยนะตัวนี้
ใช่ครับ
อันนี้ก็มี paint ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ มี paint ครับ
อันนี้เป็นรูปอะไรพี่
อ๋อ ยิงปืนครับ
อ๋อ <laughs> นี่ประมาณนี้ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
นิ่งเลย
ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องเดิมมันจะสั่นๆหน่อยนะพี่นะ
ใช่ มันจะสั่นๆครับ คันนี้รุ่นน้อง remap ให้ครับ
อันนี้กี่บูทเท่าไหร่บูทไป
บูทผมอยู่ประมาณตอนนี้อยู่ยี่สิบครับ เดิมๆครับ เพราะว่าโบเดิมอยู่
เดี๋ยวกลัวไปก่อนเลย <laughs>
ใช่ครับ
สวยสวย อันนี้เดินท่อใหม่ไหมพี่
เอา เดินท่อใหม่ครับ อยู่ใต้คนขับ
อ๋อหน้าเพลา
ครับ แต่วันเนี้ยผมว่าจะไปทำออกที่ตรงข้างนี่แหละ
เหรอ
พอดีมาหาพี่ก่อน
อ๋อ ครับ อืม คันนี้จริงๆก็มีรายละเอียดหลายๆอย่างนะพี่ที่พี่ทำ
ใช่ครับ
ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกไฟด้วย
ไฟครับเออ
อันนี้เป็นไฟเลี้ยวหรือไฟไฟไฟ daylight
ไฟเลี้ยวทั้งไฟเลี้ยวไฟหรี่ครับ
อ๋อก็คือแบบ สวยเลยนะตอนคืนก็จะสวยเลยอันนี้เป็นสีฟ้าสีขาว
ใช่ สีฟ้า
สีฟ้า
ไอบูครับ
อืม เปิดตอนนี้เห็นไหมพี่ตอนนี้
ไอ โลโก้ก็จะเป็นสีเหมือนกัน
อืมมีโลโก้เป็นสีด้วยเหรอ นี่ก็จะมีไฟนะนี่
อ่า
สวยเลย กลางคืนก็จะแบบ เป็นคล้ายๆเดน daytime running นะ
ใช่ครับ
อืม ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ด้วย
ข้างในครับ
อืมก็จะมีสี นี่ สวยเลย ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจเนาะ
แผ่นเพจครับ
อืมตีครอบไปให้ดูแบบ
ใช่
โหดๆหน่อย อืมอันนี้กิจ Racing Shop
ครับของพี่กิตครับ
อืมโอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับพี่เดี๋ยวให้พี่ฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดต่อคันนี้หนึ่ง
ครับผมก็ช่องทางการติดต่อผมก็ Facebook ครับ อิทธิกรคำโฉมครับ ภาษาไทยนะครับ
<laughs>
ก็ผมก็อยู่เนี่ยโรงงาน ทำกระสุน
อ๋อเป็นโรงงานในในค่ายหรือว่าเป็นยังไง
ที่ เป็นโรงงานของเอกชนกึ่งเอกชนกับรัฐบาลครับ
อ๋อครับ โอเคสำหรับวันนี้ประมาณนี้พี่ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb.